การผ่อนคลายมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือ ศบค โดยการอนุญาตให้สนามกีฬากลางแจ้งสามารถเปิดให้บริการได้ถึง ยี่สิบ นาฬิกา หรือการอนุญาตให้ทำกิจกรรมที่มีการรวมตัวได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า คน ล้วนเป็นสัญญาณที่ดีไปยังกิจกรรมทางกีฬา นับตั้งแต่วันพุธที่ หนึ่ง กันยายน เป็นที่แน่นอนแล้วว่าสนามกีฬาซึ่งเดิมถูกควบคุมการใช้งานผ่านมาตรการของภาครัฐต่อการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า จะกลับมาใช้งานได้ปกตินับจากถูกปิดใช้งานพร้อมๆกับการประกาศล็อกดาวน์กิจกรรมต่างๆ เพื่อสกัดกั้นโควิด สิบเก้า นับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา การสกัดกั้นโควิด สิบเก้า ของภาครัฐต่อกิจกรรมทางกีฬาคือการขอความร่วมมือไปยัง แปดสิบแปด สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยในการระงับหรือเลื่อนการแข่งขันออกไป เพื่อไม่ให้กิจกรรมกีฬาเหล่านั้นเป็นเงื่อนไขในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากการรวมตัวของผู้ชม โดยเหตุนี้ทำให้กิจกรรมกีฬาที่เป็นรายการแข่งขันใหม่ต่างถูกระงับไปแทบทั้งสิ้น โดยรายการแข่งขันที่จัดขึ้นในระดับสากล ที่เป็นการแข่งขันในแบบส่งท้ายก่อนที่ภาครัฐจะประกาศล็อกดาวน์กิจกรรมได้แก่ การแข่งขันแบดมินตันโยเน็กไทยแลนด์โอเพ่น แบดมินตันโตโยต้าไทยแลนด์โอเพ่น และแบดมินตัน เอช เอส บี ซี บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour Final สองพันยี่สิบ ซึ่งทั้งสามรายการถือเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติจัดขึ้นในไทย ตลอดเดือนมกราคมที่ผ่านมาที่ Impact Arena เมืองทองธานี นนทบุรี ในรูปแบบบับเบิลหรือพื้นที่เฉพาะเพื่อง่ายต่อการบริหารการแข่งขันและแน่นอนว่าเป็นการจัดขึ้นในรูปแบบที่ไม่มีผู้ชมในสนาม เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และเงื่อนไขบางประการที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการจัดแข่งขัน เช่นคำสั่งของภาครัฐห้ามรวมตัวทำกิจกรรม รวมไปถึงการห้ามใช้สนามกีฬา ข้อกำหนดหรือข้อขอความร่วมมือเหล่านี้ รวมมีผลไปถึงภาคกีฬาแทบทั้งสิ้นที่ไม่สามารถจัดกิจกรรมใดๆได้เลยกระทั่งมาถึงการประกาศผ่อนคลายข้อบังคับใช้ของศบค ที่เป็นเหมือนการคลายล็อกเปิดโอกาสให้กิจกรรมกีฬากลับมารีสตาร์ทได้ทั้งการรวมตัวของจำนวนคนในกิจกรรมที่หมายถึงนักกีฬาคราวละ ยี่สิบห้า คน หรือการอนุญาตให้ใช้สนามได้ถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกา แนวทางเหล่านี้ล้วนเป็นการสร้างความหวังให้กับวงการกีฬาที่จะกลับมาดำเนินกิจกรรมได้และการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพไทยลีกที่จะแข่งขันกันตั้งแต่วันศุกร์ที่ สาม กันยายนเป็นต้นไปก็น่าจะเป็นสิ่งที่บ่งชี้ต่ออานิสงส์ที่จะได้รับการผ่อนคลายของศบค ที่มีผลต่อกิจกรรมทางกีฬาได้มากขึ้น การแข่งขันกีฬาและการมีผู้ชมในสนามคือความสัมพันธ์ระหว่างกันความเคลื่อนไหวที่มาจากฟากของการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.จึงเป็นการเคลื่อนไหวในแบบคู่ขนานที่น่าสนใจที่จะหาทางดึงเอาวงจรกีฬาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแม้ว่าจะไม่สามารถอนุญาตให้คนเข้าสนามได้แบบเดิมก็ตามแต่การมีผู้ชมในสนามแม้ว่าจะจำกัดจำนวนก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีต่อการกลับมารีสตาร์ทครั้งนี้ ที่จะต้องจับตาก็คือการออกมาผลักดันแนวทางของกกท.ที่จะทำให้บรรยากาศของผู้ชมในสนามกลับคืนมาการเสนอแนวคิดวัคซีนพาสปอร์ตโดยการให้ผู้ชมในสนามใช้เอกสารเป็นเครื่องยืนยันการเข้าถึงวัคซีนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการได้รับวัคซีนจะไม่เป็นการแพร่เชื้อในทางปฏิบัติถึงแม้ว่าจะไม่สามารถทำทุกอย่างให้เกิดขึ้นหรือมั่นใจได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยนั่นก็คือความพยายามเพื่อเรียกเอาความบรรยากาศในเกมกีฬาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งเป็นการทำให้วงจรกีฬาได้กลับมามีบทบาทที่เกิดจากความสัมพันธ์ของทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นการรีสตาร์ทเพื่อให้ทุกอย่างกลับมาคืนมาเหมือนเดิมภายใต้องค์ประกอบของเงื่อนไขที่เอื้ออำนวย